อกสีส้มของมันตัดกับหัวและท้องที่มีสีดำทำให้มันดูสวยสะดุดตา แต่ถ้าเผลอไปแตะตัวของมันเข้า คุณอาจไม่มีโอกาสได้มองมันอีกครั้ง คลิปนี้นานาสาระจะพาคุณไปพบกับมดตะนอย มดที่ฆ่าคนมาแล้วทั่วเอเชีย หลายคนคงเคยได้ยินเพลงที่ร้องว่า มดตะนอยมาต่อยต้นพริก คนไหนหยุกหยิก คนนั้นต้องตาย เพลงจากการละเล่นของเด็กเอเชียที่แสดงออกถึงความร้ายแรงของพิษมดตะนอย เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดซีรีส์เรื่อง Squid Game เล่นลุนตาย ซึ่งเป็นซีรีส์แนวระทึกขวัญเอาชีวิตรอดจากเกาหลีใต้ กลางวันที่แดดร้อนจัดของเดือนมีนาคม เด็กหญิงคนหนึ่งในสวนสาธารณะใจกลางเมือง ก้มลงมองมดสีดำส้มดูสวยงามแปลกตา ระหว่างที่พวกมันกำลังเดินอยู่บนต้นไม้ ก่อนเสียงร้องเจ็บดังขึ้น พร้อมน้ำตาเพราะปวดแสบปวดร้อน หลังจากมีมดหนึ่งตัวที่ไต่ขึ้นมาบนขาของเธอ และมือเธอไปสัมผัสกับตัวมันเข้า เพียงไม่ถึงหนึ่งนาทีต่อมา ผิวหนังของเธอเริ่มบวมแดง ลมหายใจติดขัด ผู้ปกครองของเธอจึงต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน มดตัวจิ๋วที่ต่อยเด็กหญิงในวันนั้น คือมดตะนอยอกส้ม หนึ่งในมดที่ได้รับฉายาว่า มดพิษร้ายแห่งเอเชีย แม้ตัวเล็กเพียงปลายนิ้ว แต่พิษของมันสามารถทำให้คนแพ้ถึงแก่ชีวิตได้ภายในไม่กี่นาที เธอถูกมดตะนอยอกส้มต่อยทั้งที่ขาและที่มือจากมดตัวเดียวกัน เนื่องจากมดตะนอยเมื่อต่อยแล้วจะดึงเหล็กในกลับได้ทำให้ต่อยได้หลายครั้ง ต่างจากผึ้งที่ต่อยได้แค่ครั้งเดียวแล้วตาย ผึ้งมีเหล็กในแบบมีเงี้ยงทำให้หลุดติดกับผิวหนังหลังจากต่อยเสร็จ แต่มดตะนอยมีเหล็กในแบบเรียบ จึงสามารถดึงกลับและใช้ต่อยซ้ำได้หลายครั้ง มดหนึ่งตัวสามารถต่อยซ้ำได้มากกว่า สิบ ครั้งภายในไม่กี่วินาที และปล่อยพิษในแต่ละครั้งในปริมาณคงที่ นายแพทย์บุญชัยสมบูรณ์สุข อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กล่าว ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มีรายงานผู้เสียชีวิตจากการถูกมดตะนอยต่อยในหลายประเทศทั่วเอเชีย ตั้งแต่อินเดีย ศรีลังกา เมียนมา เวียดนาม ไปจนถึงประเทศไทย โดยทั้งหมดมีต้นเหตุจากมดชนิดเดียวกันคือ Tetraponera rufonigra หรือที่คนไทยรู้จักกันดีในชื่อ มดตะนอยอกส้ม ลักษณะเด่นของพวกมันคือ รูปร่างเพรียวและขาเรียวยาว ดูคล้ายมดนักล่ามากกว่ามดงานทั่วไป ลำตัวเรียวยาวมีขนาดราว เจ็ดถึงแปด มิลลิเมตร สีดำปนส้มสดสะดุดตา โดยเฉพาะส่วนอกที่มีสีส้ม และมีหัวและปลายท้องแหลมสีดำ พวกมันมีเหล็กในซ่อนอยู่ที่ปลายท้อง โดยสามารถต่อยซ้ำได้หลายครั้ง มดตะนอยมีระบบพิษคล้ายมดคันไฟและตัวต่อ แต่มีกลไกที่ทรงพลังกว่า เหล็กในหรือ stinger ของมดตะนอย เป็นท่อกลวงที่เชื่อมกับต่อมพิษภายในท้อง เมื่อมดรู้สึกถูกคุกคาม มันจะโค้งท้องลงต่ำแล้วแทงเหล็กในเข้าสู่ผิวหนังของศัตรู จากนั้นจะปล่อยสารพิษที่ประกอบด้วย โปรตีน เอนไซม์ และอัลคาลอยด์ออกมาอย่างต่อเนื่อง สารพิษเหล่านี้ทำให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อนเฉียบพลัน บวมแดง และในคนที่ไวต่อโปรตีนในพิษจะเกิดอาการแพ้ชนิดรุนแรงเรียกว่า anaphylactic shock ภายในไม่กี่นาที การออกฤทธิ์ของพิษมดตะนอย เริ่มจากสารโปรตีนในพิษ กระตุ้นสภาพภูมิคุ้มกันในร่างกายมนุษย์ ให้หลั่งสารฮิสตามีนออกมา หลังจากนั้นหลอดลมจะหดเกร็งทำให้หายใจไม่ออก หากไม่ได้รับการฉีดยาอะดรีนาลินอีพิเนฟรินให้ทันเวลา อาจเสียชีวิตได้ภายในเวลา สิบห้าถึงสามสิบ นาที พิษของมดตะนอยไม่เพียงเป็นอาวุธป้องกันตนเอง แต่มันยังใช้พิษนี้ในการล่าเหยื่อแมลงตัวเล็กๆ หรือหนอนที่มันต่อยจะเป็นอัมพาตในไม่กี่วินาที ก่อนถูกลากกลับรังเพื่อเป็นอาหารให้ตัวอ่อนมดในรังของพวกมัน มดตะนอยไม่ชอบอยู่บนพื้นดิน มันเลือกอาศัยในโพรงไม้เพื่อหลบแดดหลบฝน ตามต้นไม้ใหญ่หรือกิ่งไม้ที่ผุพัง ซึ่งเป็นที่มาของชื่ออังกฤษว่า tree ant รังของมันมักอยู่สูงจากพื้นประมาณ หนึ่งถึงสาม เมตร ทำจากเศษไม้และเส้นใยพืช มดแต่ละรังมีประชากรไม่มากนัก โดยเฉลี่ยราว สองร้อยถึงห้าร้อย ตัวเท่านั้น จึงเป็นมดที่ค่อนข้างโดดเดี่ยวเมื่อเทียบกับมดแดงหรือมดดำ แต่นั่นคือเหตุผลที่ทำให้มันหวงอาณาเขตมากเป็นพิเศษ นักวิทยาศาสตร์เคยทดลองใช้ไม้แหย่เข้าไปในโพรงรังมดตะนอย พบว่ามันจะรีบวิ่งออกมาสำรวจอย่างรวดเร็วและดุดัน และต่อยทุกอย่างที่เคลื่อนไหว แค่เอาไม้ไปแหย่มัน มันก็พร้อมจะกัดและต่อยแบบเอาเป็นเอาตายให้ได้ ผู้เลี้ยงมดในฟอรัม Myrmecology Thailand กล่าว ในแวดวงนักเลี้ยงมด มดตะนอยถือเป็นสายพันธุ์ที่ไม่แนะนำให้เลี้ยง เพราะนิสัยก้าวร้าวมากและมีพิษที่รุนแรงต่อมนุษย์ มดตะนอยพบได้ทั่วไปในประเทศไทย โดยเฉพาะบริเวณที่มีความชื้น สวนต้นไม้ รั้วไม้ หรือสวนสาธารณะในเมืองใหญ่ ตามต้นไม้ใหญ่ที่มีอายุมากๆ อย่างต้นไทร ต้นมะขาม และต้นหูกวาง ในแต่ละปีมักมีรายงานคนถูกมดชนิดนี้ต่อย จนเกิดอาการแพ้รุนแรง หรือแม้แต่เสียชีวิต ตัวอย่างหนึ่งที่เป็นข่าวใหญ่คือกรณีในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีรายงานชายไทยอายุ สามสิบเก้า ปีในจังหวัดนครสวรรค์ เสียชีวิตหลังถูกมดตะนอยต่อยเพียงครั้งเดียว แพทย์ยืนยันว่าเป็นการแพ้พิษจนหลอดลมหดเกร็ง หายใจไม่ออก จนสมองขาดออกซิเจน และเสียชีวิตในเวลาต่อมา นี่คือหลักฐานว่ามดตะนอยไม่ใช่แค่มดที่ต่อยเจ็บ แต่มันคือแมลงพิษที่สามารถฆ่าคนได้จริง น่าเศร้าที่ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าได้ คุณอาจไม่เคยแพ้แมลงใดมาก่อน แต่วันหนึ่งเมื่อโดนมดตะนอยต่อย ร่างกายอาจตอบสนองอย่างรุนแรงภายในไม่กี่นาที แพทย์แนะนำให้รีบไปโรงพยาบาลทันทีหากมีอาการดังนี้ หายใจติดขัด แน่นหน้าอก หน้าบวม ริมฝีปากบวม คลื่นไส้ อาเจียน หน้ามืดหรือหมดสติในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง แม้ไม่แพ้ พิษของมดตะนอยก็สร้างความเจ็บปวดอย่างมาก ผู้ถูกต่อยมักมีแผลบวมแดง คันและปวดแสบปวดร้อน อาจมีอาการปวดร้าวได้หลายวันถึงหนึ่งสัปดาห์ แผลที่ถูกต่อยอาจกลายเป็นจุดสีคล้ำหรือรอยช้ำที่คงอยู่อีกหลายวัน แม้ชื่อเสียงของมันจะน่ากลัว แต่มดตะนอยก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศ ที่สำคัญมันช่วยควบคุมจำนวนแมลงอื่นๆ เช่นเพลี้ย หนอน และแมลงศัตรูพืช นักวิทยาศาสตร์นำมดชนิดนี้มาใช้ในงานวิจัยด้านสารชีวภาพ เพราะพิษของมันมีคุณสมบัติคล้ายยาชาเฉพาะที่ อย่างไรก็ตาม ความเข้าใจผิดและความขาดความรู้เกี่ยวกับมันทำให้มดชนิดนี้มักถูกมองว่าเป็นเพียงสัตว์ร้ายที่ควรกำจัดมากกว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่ควรเรียนรู้ วันนี้มดตะนอยอยู่ในสวนสาธารณะกลางเมืองใหญ่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิด มันไม่ใช่สัตว์อันตรายโดยเจตนา หากเราเข้าใจพฤติกรรมของมัน เคารพพื้นที่ของมันและระวังตนเองให้ดี ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ อย่าประมาทสิ่งเล็กๆ อย่าเข้าใกล้หรือแหย่รังมดที่มีลักษณะเรียวยาว อกส้ม หัวดำ ท้องดำปลายแหลม เพราะในโลกของธรรมชาติบางครั้ง นักฆ่าที่ร้ายที่สุดก็อาจมีขนาดเท่ากับเมล็ดข้าวสาร การต่อยเพียงครั้งเดียวของมดตะนอย อาจเป็นต่อยสุดท้ายในชีวิตของเราก็ได้ หากคุณชอบคลิป โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนานาสาระด้วยนะครับ ขอบคุณครับ